เวลาเป็นสิวเนี่ยควรไปย้อมสีผมดีไหมเพราะว่าย้อมแล้วมันทำให้เป็นสิวมากกว่าเดิมหรือเปล่าแต่ก็จะบอกว่า 50-50 แล้วกันเพราะว่าในตัวผลิตภัณฑ์ย้อมผมแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันถ้าบางคนเนี่ยเอาผลิตภัณฑ์ย้อมที่เป็นมาจากธรรมชาติซึ่งทุกวันนี้เขาก็มีการเอาธรรมชาติมาใช้ในการย้อมสีผมอันนี้ก็อาจจะก่อให้เกิดการระคายเคืองน้อยแต่ในบางคนเนี่ยอาจจะไปเล่นในเรื่องของสีแฟชั่นต่างๆซึ่งส่วนผสมหลักตัวยาย้อมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์หรืออะไรต่างๆเหล่านี้มันก่อให้เกิดการระคายเคืองกับผิวหน้าได้ค่อนข้างมากกว่าธรรมชาติเยอะเลยสังเกตไหมคะว่าหลังจากที่ย้อมผมมาแล้วบริเวณที่เขาถูกป้ายยาย้อมผมบริเวณนั้นเขาจะเกิดสิวเกิดขึ้นเป็นขอบหน้านั่นคือผิวมันเกิดการระคายเคืองเพราะสารเหล่านี้มันก่อให้เกิดการอักเสบกับผิวได้ย้อมได้แต่หลังจากที่เราย้อมเรียบร้อยแล้วให้เราลองหาผลิตภัณฑ์มาทาผิวหน้าที่ลดการระคายเคืองลดการอักเสบเนี้ยมาทาได้แล้วก็เน้นในเรื่องของการทำความสะอาดผิวหน้าให้ดีหลังจากที่เราทำสีผมเสร็จแล้วกลับมาบ้านไปทำความสะอาดหน้าก่อนเอาสารเคมีต่างๆเหล่านี้ออกจากหน้าเราก่อนแล้วช่วงที่ทำผมใหม่ๆช่วงนั้นต้องให้ความสำคัญเพราะว่าสีผมบางทีมันยังออกไม่หมดเราก็ต้องเน้นการทำความสะอาดให้ดีแต่ถ้าไม่อยากจะก่อให้เกิดปัญหานี้ก็ไปใช้กลุ่มของเฮนน่าซะหรือว่าไม่ต้องย้อมเลยอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ดีเหมือนกันแต่ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะโดยส่วนตัวของไซก็เป็นคนชอบย้อมสีผมเหมือนกันนะก็จะเน้นวิธีการดูแลตัวเองแบบนี้แหละค่ะ